ในความมืดมิดแห่งกาลเวลา มีแสงแห่งปัญญาส่องประกาย เสียงระฆังยังดังก้องในใจ ในคืนที่ดาราดวงนับล้านส่องแสงไร้เสียง แต่มีเสียงหนึ่งที่ก้องกังวานข้ามกาลเวลา เสียงของผู้ที่เคยเป็นเจ้าชายในราชวัง แต่เลือกที่จะเป็นนักเดินทางแห่งสัจธรรม นั่นคือเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ความอดกลั้นมิใช่เพียงการทนทุกข์ แต่คือศิลปะแห่งการแปลงความเจ็บปวดให้กลายเป็นปัญญา กาลเวลาผ่านไป แต่สัจธรรมไม่เคยเปลี่ยน จงฟังเรื่องราวนี้ด้วยใจ เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงตัดสินพระทัยละทิ้งราชสมบัติและออกบวช การเดินทางของพระองค์มิใช่การเดินทางสบายๆ หากแต่เป็นการทดสอบที่หนักหนาสาหัส ในสมัยที่เจ้าชายสิทธัตถะยังประทับอยู่ในราชวัง พระองค์ทรงเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าจตุราริยสัจ สี่สัญญาณแห่งความเป็นจริง พระองค์ทรงเห็นชรา พระองค์ทรงเห็นเวทนา พระองค์ทรงเห็นมรณะ และสุดท้าย พระองค์ทรงพบพระภิกษุผู้สงบเสงี่ยม สี่เหตุการณ์นี้ทำให้พระองค์ทรงตระหนักถึงธรรมชาติอันแท้จริงของชีวิต ว่าความสุขในราชวังนั้นเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงความทุกข์อันหลีกเลี่ยงไม่ได้ของมนุษย์เสียชาติ การตัดสินใจละทิ้งราชวังครั้งนั้นมิใช่การตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น แต่เป็นการตัดสินใจที่ผ่านการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงประกอบด้วยความรักต่อพระชายาและพระโอรส แต่ด้วยความเมตตาอันยิ่งใหญ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง พระองค์ทรงเลือกที่จะแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้น ไม่เพียงแต่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ การอดกลั้นครั้งแรกของพระองค์ คือการอดกลั้นต่อความผูกพันอันแน่นแฟ้น การละทิ้งสิ่งที่รักที่สุด เพื่อแสวงหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือบทเรียนแรกที่สำคัญว่า บางครั้งความอดกลั้นหมายถึงการเลือกปล่อยวางมิใช่การยึดมั่น ในป่าใหญ่แห่งอุรุเวลา พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา การถือศีลอดอาหารจนพระพักตร์สู้ผอมเหลือง การนั่งสมาธิบนเสี้ยนหนามจนเลือดไหล การทนแดดสายฝนโปรยจนพระองค์ทรงเหมือนโครงกระดูก หกปีเต็ม พระองค์ทรงอดกลั้นโดยไม่ย่อท้อ ไม่ทรงร้องเพราะหิว ไม่ทรงบ่นเพราะเหนื่อย ไม่ทรงขอความช่วยเหลือจากใครเลย แต่ในช่วงนี้พระองค์ได้ทรงเรียนรู้บทเรียนสำคัญคือ การทรมานร่างกายอย่างเกินขอบเขต มิใช่หนทางนำไปสู่การตรัสรู้ ด้วยพระปัญญาอันลึกซึ้ง พระองค์ทรงตระหนักว่า การอดกลั้นที่แท้จริง ไม่ใช่การทรมานตนเอง แต่คือการเรียนรู้ธรรมชาติของความทุกข์ เพื่อที่จะเข้าใจสาเหตุของความทุกข์ และสุดท้าย คือการหลุดพ้นจากความทุกข์นั้น พระองค์จึงทรงเปลี่ยนวิธีการบำเพ็ญ จากการอดอาหารอย่างรุนแรง มาเป็นการรับประทานอาหารพอสมควร เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพอที่จะปฏิบัติธรรม นี่คือความฉลาดอีกประการหนึ่ง คือการรู้จักปรับเปลี่ยนวิธีการ เมื่อวิธีเก่าไม่ได้ผล มิใช่การยึดติดกับวิธีเดียวอย่างงมงาย การที่พระองค์ทรงยอมรับข้าวน้ำนมจากสุชาตา หญิงสาวผู้ถวายอาหาร เป็นการแสดงให้เห็นว่า ความอดกลั้นที่แท้จริง ต้องมีปัญญานำไม่ใช่ความดื้อรั้นหรือความหยิ่งยโส พระองค์รู้ว่าการปฏิเสธอาหารเมื่อร่างกายต้องการ เป็นการทรมานที่ไร้ประโยชน์ แต่การรับอาหารด้วยสติ ด้วยการไม่ติดยึดในรสชาติ นั่นคือความสมดุลที่แท้จริง ภายหลังจากที่พระองค์ทรงมีแรงกายและแรงใจที่เพียงพอ พระองค์จึงเสด็จไปประทับใต้ต้นโพ และทรงดำริว่า จะไม่ทรงลุกจากที่นั่งนี้ จนกว่าจะได้ตรัสรู้ถึงสัจธรรมอันสูงสุด นี่คือการอดกลั้นประเภทที่แตกต่างออกไป คือการอดกลั้นด้วยความมุ่งมั่น มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีกำหนดเวลาที่แน่นอน
ในคืนแห่งการตรัสรู้นั้น พระองค์ได้ทรงเผชิญกับมารที่มาล่อลวง มารได้ใช้วิธีการต่างๆมากมาย ทั้งการล่อด้วยความสุข การข่มด้วยความกลัว การโจมตีด้วยข้ออ้างต่างๆ แต่พระองค์ทรงอดกลั้นไม่หวั่นไหว ไม่ทรงตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่ทรงหลีกหนีด้วยความกลัว แต่ทรงใช้ปัญญาและเมตตาเป็นเครื่องมือ เมื่อมารถามว่า ใครจะเป็นพยานให้ว่าเจ้าสมควรตรัสรู้ พระองค์ไม่ทรงโต้เถียงด้วยคำพูด แต่ทรงแตะพื้นแผ่นดิน เพื่อให้พระพุทธมารดาเป็นพยาน นี่คือการอดกลั้นต่อความต้องการที่จะพิสูจน์ตนเองด้วยคำพูดมากมาย แต่ให้การกระทำเป็นคำตอบ สิ่งที่น่าทึ่งอีกประการหนึ่งคือ หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงลังเลว่าจะเผยแพร่ธรรมหรือไม่ เพราะธรรมที่พระองค์ได้รู้นั้นลึกซึ้งเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้ ณ จุดนี้พระองค์จะเลือกอดกลั้นไว้ หรือจะเผยแพร่ธรรมให้โลกได้รับรู้ การตัดสินใจของพระองค์คือการไม่อดกลั้นความเมตตา พระองค์เลือกที่จะสอนแม้จะยากลำบาก พระองค์เลือกที่จะเผชิญกับความเข้าใจผิด พระองค์เลือกที่จะพูดสัจธรรมแม้จะกระด้าง นี่คือความแตกต่างระหว่างอดกลั้นด้วยปัญญา และอดกลั้นด้วยความกลัว อดกลั้นด้วยปัญญาหมายถึง การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทน และเมื่อไหร่ควรกระทำ อดกลั้นด้วยความกลัวหมายถึง การหลีกหนีความรับผิดชอบ พระพุทธเจ้าทรงอดกลั้นความต้องการส่วนตัว แต่ไม่ทรงอดกลั้นความรับผิดชอบต่อสังคม เมื่อพระองค์เริ่มประกาศธรรมก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย บางคนไม่เชื่อ บางคนเข้าใจผิด บางคนดูหมิ่น แต่พระองค์ยังคงอดกลั้นและสอนต่อไป เป็นเวลา สี่สิบห้า ปีเต็ม พระองค์เดินทางไปทุกหนแห่ง สอนคนจากทุกชนชั้น ไม่เว้นแม้แต่คนที่เคยประทุษร้ายต่อพระองค์ ข้อเรียนรู้ที่สำคัญจากชีวิตของพระพุทธเจ้า คือความอดกลั้นที่มีจุดหมาย ไม่ใช่การอดกลั้นแบบปล่อยปละละเลย หรือการยอมแพ้ต่อสถานการณ์ แต่เป็นการเตรียมตัว เป็นการสะสมพลัง เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่สูงส่ง ท่านผู้ฟัง ในยุคที่ทุกอย่างต้องได้เร็วและง่าย คำว่าอดกลั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ล้าสมัย เราต้องการความสำเร็จทันที เราต้องการความรักทันที เราต้องการเงินทองทันที เราต้องการความสุขทันที แต่ธรรมชาติของชีวิตไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งที่มีคุณค่าล้วนต้องอาศัยเวลาและความพยายาม เช่นเดียวกับต้นไผ่ที่ปลูกแล้วต้องรอเจ็ดปีกว่าจะเห็นยอดอ่อน แต่เมื่อเริ่มงอกแล้ว มันจะสูงขึ้นได้ถึง สามสิบ เมตรใน หกสิบ วัน ความอดกลั้นทำงานในลักษณะเดียวกัน ในช่วงแรกอาจจะไม่เห็นผล แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผลที่ได้จะมหาศาลเกินคาด ลองดูการศึกษา เด็กที่อดกลั้นไม่เล่นเกมเพื่อมุ่งมั่นในการเรียน จะได้ผลการเรียนที่ดี และได้โอกาสในการงานที่ดีในอนาคต ขณะที่เด็กที่ไม่อดกลั้นอาจจะสนุกในขณะนั้น แต่ต้องเผชิญกับปัญหาในภายหลัง หรือการออกกำลังกาย คนที่อดกลั้นไม่กินอาหารหวาน และออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะมีสุขภาพที่ดีและมีอายุยืน ขณะที่คนที่ไม่อดกลั้น อาจจะมีความสุขชั่วคราวจากการกิน แต่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บในวัยสูงอายุ หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คู่รักที่อดกลั้นไม่ทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย และให้อภัยกันได้ จะมีความรักที่ยั่งยืน ขณะที่คู่ที่ไม่อดกลั้นจะแยกทางกันง่าย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรู้จักแยกแยะระหว่างความอดกลั้นที่สร้างสรรค์ และความอดกลั้นที่ทำลาย ความอดกลั้นที่สร้างสรรค์คือการทนเพื่อบางสิ่งที่คุ้มค่า เช่นทนการเรียนหนักเพื่อได้ความรู้ ทนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ทนการประหยัดเพื่อมีเงินออม ทนการฟังคำติชมเพื่อพัฒนาตนเอง ขณะที่ความอดกลั้นที่ทำลายคือการทนในสิ่งที่ไม่ควรทน เช่นทนการถูกทำร้าย ทนการถูกเอาเปรียบ ทนการอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตราย ทนการละเลยตนเอง ความอดกลั้นประเภทนี้ไม่ใช่คุณธรรม แต่เป็นการทำลายตนเอง การอดกลั้นที่ถูกต้องต้องมีปัญญานำ ต้องมีจุดหมายที่ชัดเจน และต้องมีขีดจำกัด เราต้องอดกลั้นเพื่ออะไร และอดกลั้นไปถึงขนาดไหน เมื่อไร และอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ไม่โน้นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป ไม่ตัณหากามเกินไป แต่ก็ไม่ทรมานตนเองเกินไปเช่นกัน การอดกลั้นจึงต้องมีความสมดุล ในการทำงาน เราควรอดกลั้นไม่ขี้เกียจ แต่ไม่ควรอดกลั้นจนไม่พักผ่อน ในการกิน เราควรอดกลั้นไม่กินมากเกินไป แต่ไม่ควรอดกลั้นจนไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็น ในความสัมพันธ์ เราควรอดกลั้นไม่เห็นแก่ตัว แต่ไม่ควรอดกลั้นจนลืมดูแลตนเอง สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือ ขันติ หรือความอดทน ไม่ใช่แค่ทนก็เท่านั้น แต่เป็นการทนอย่างมีเหตุผล มีปัญญา และมีความเมตตาต่อผู้อื่น เมื่อคนอื่นทำให้เราเจ็บใจ การอดทนไม่ได้หมายความว่าเราต้องนิ่งเฉย แต่หมายความว่าเราไม่โต้ตอบด้วยความโกรธ เราไม่แก้แค้น เราพยายามเข้าใจเหตุผลของเขา และหาทางแก้ไขที่เหมาะสม ในเรื่องการเงิน การอดกลั้นไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็นเพื่อเก็บออมไว้ใช้ในอนาคต เป็นความฉลาดทางการเงิน แต่การอดกลั้นจนตัวเองไม่มีความสุขเลยก็เป็นความโง่เขลาเช่นกัน ในเรื่องสุขภาพ การอดกลั้นไม่กินของหวาน ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า เพื่อสุขภาพที่ดีเป็นการลงทุนในอนาคต แต่การอดกลั้นจนเครียดเกินไปจนไม่มีความสุขในชีวิต ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตได้ ความอดกลั้นที่ดีที่สุดคือความอดกลั้นที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความอดกลั้นที่เกิดจากความกลัวหรือการบีบบังคับ เมื่อเราเข้าใจว่าทำไมเราต้องอดกลั้น เราจะอดกลั้นได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน การสอนลูกให้อดกลั้นเราควรอธิบายเหตุผล ไม่ใช่แค่สั่งห้าม เมื่อลูกเข้าใจว่าทำไมต้องอดกลั้นไม่กินขนมมากเกินไป เพราะจะฟันผุ เพราะจะอ้วน เพราะจะไม่อยากกินข้าว เขาจะอดกลั้นได้ดีกว่าการที่เราแค่ห้ามโดยไม่อธิบายเหตุผล ในที่ทำงาน การที่เราอดกลั้นทำงานหนัก ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน อาจจะเพื่อเลื่อนตำแหน่ง เพื่อเพิ่มเงินเดือน เพื่อฝึกฝนทักษะ หรือเพื่อช่วยเหลือสังคม ไม่ใช่ทำงานหนักเพราะถูกบังคับ การตรัสรู้คือการปลุกใจของเราทุกคน ความอดกลั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการปลุกใจนี้ แต่ต้องเป็นความอดกลั้นที่ถูกต้อง มีทิศทาง มีจุดหมาย และมีความเมตตาต่อตนเองด้วย ขอให้ท่านจงกล้าหาญที่จะอดกลั้นในสิ่งที่ควรอดกลั้น ขอให้ท่านจงฉลาดที่จะไม่อดกลั้นในสิ่งที่ไม่ควรอดกลั้น ขอให้ท่านมีความอดกลั้น แต่อย่าให้ความอดกลั้นนั้นเป็นเพียงการยอมแพ้ จงให้มันเป็นการเตรียมตัวสำหรับชัยชนะ ขอให้ท่านรู้จักแยกแยะระหว่างความอดทนที่สร้างพลัง และความอดทนที่ทำลายใจ ขอให้ท่านมีปัญญาเลือกว่าจะอดกลั้นอะไรเพื่อได้มาซึ่งอะไร และในเวลาที่ควรหยุดอดกลั้นเพื่อลุกขึ้นกระทำ เพราะความอดกลั้นที่แท้จริงไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการสะสมพลังเพื่อก้าวไปข้างหน้า ขอให้แสงแห่งปัญญาส่องสว่างในใจคุณ ตราบเท่าที่กาลยังคงหมุนไป และขอให้ความอดกลั้นของท่านเป็นดั่งรากไผ่ที่แข็งแรง พร้อมที่จะส่งยอดใสสู่ฟ้าสูงเมื่อถึงเวลา ธรรมะคือมหากาพย์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด